ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คุณตาได้ขออนุญาตออกมาตัดหญ้า มาตัดหญ้านะครับ ผมมาตัดหญ้าขออนุญาตเอาอสม ผู้ใหญ่นะครับออกมาเพราะว่าช่วง เป็นช่วงของการกักตัวนะครับ ผมเป็นช่วงการกักตัว แต่คุณตาก็ได้ขออนุญาตท่านผู้ใหญ่เนาะท่านผู้ใหญ่ ออกมาเพื่อตัดหญ้าให้น้องถุงทองของเรานะครับอย่างนั้นก็ไม่มีหญ้าเนาะ ว่า เขาว่าไม่เป็นไรนะครับผม ก็ออกได้นะครับผม อันนี้คุณตาก็มาตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้าให้น้องนะครับผมได้ทานกันเนาะ ครับตอนนี้เราก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คุณตาก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะ แบกหญ้าไปใส่รถแล้วนะครับ ก็จะแบกหญ้าไปใส่รถนะครับ นี้คุณตาก็ นี่ตาก็คุณตาก็เอ่อ หญ้าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ตัดหญ้าได้เต็มรถแล้วนะครับ หญ้าแถวนี้ก็คุณตาได้ซื้อไว้นะครับผม นี่แปลงเหลือจะแปลงฝั่งตรงข้ามนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อไว้นะครับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือแต่ฝั่งนี้นะครับที่ยังไม่ได้ซื้อไว้ นี่ครับผมเหลือเยอะนะครับสวยอยู่ครับหญ้า ก็ยังสวยอยู่นะครับผม ครับหญ้าก็ได้เต็มรถแล้วนะครับเต็มสเร้งนะครับ ทีนี้น้องถุงทองเราก็ อิ่มนะครับผมกินได้นะครับอิ่มนะครับเพราะว่าเราก็มีถ้วยมีอะไรเสริมนะครับ นี่คุณตาก็จะได้เดินทาง ไปหาน้องหญ้าของเราก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับที่เราซื้อไว้นะครับ ก็ พอได้ทานอยู่นะครับผมพอพอได้ทานอยู่เนาะ ครับผม เดี๋ยวคุณตาก็ จะเดินทางไปหาถุงทองแล้วนะครับหญ้าเต็มรถเสรงแล้วครับผม
นะคุณตาก็มาจากตัดหญ้าแล้วนะคะแม่แม่ ตัดหญ้าให้น้องถุงทองค่ะ หนึ่งซาเล้งกินได้หนึ่งวันนะคะแม่แม่ค่ะกินเยอะมากเลย <coughs> ไปดูคุณสิถุงทองทำอะไรอยู่ลูก ถุง โอ้ยควรวิทย์ทำความสะอาดเกือบเสร็จแล้ว โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยอยากกินใช่ไหมลูก เดี๋ยวให้ทำความสะอาดเสร็จก่อนค่อยกิน ลูกเป่าเป่าน้ำลายใส่ยายสิ อ่า อ่า ดู ท้องมีแต่ดินเลยนอนแบบไหนเนี่ยฮะ นอนแบบไหนท้องมีแต่ดินเลย ดูเยี่ยวไม่เป็นที่เป็นทางเลย เยี่ยวใส่แต่ตรงที่โยนหญ้าเนาะลูก ไม่เหม็นขี้ตัวเองเหรอ หืม เดี๋ยวกวาดขยะเสร็จก่อนค่อยกิน ขยะยังกวาดไม่เสร็จเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีแต่เยี่ยวเนี่ย เดี๋ยวให้พี่ควรวิทย์ทำความสะอาดเสร็จก่อนเดี๋ยวเอาหญ้าให้ทานลูก อย่าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่แม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้องถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีครับ ครับผม